BMW X สี่ นะครับ ชุดแต่ง M Sport X นะครับ ตัวนี้เป็น X สี่ ใน Spec CKD นะครับ ราคาเท่าเดิมนะครับ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สังเกตได้ว่าตัว BMW X สี่ นะครับ สเปคยังเหมือนเดิมนะครับ จุดที่เพิ่มเข้ามาจะเป็นกล้องรอบคันนะครับ แล้วก็การตกแต่งแบบชุดแต่ง M Sport X นะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับผมเป็น BMW Adaptive แอล อี ดี นะครับ พร้อมฟังก์ชันช่วยส่องสว่างขณะเข้าโค้งนะครับ รวมถึงใช้ไฟสูงต่ำให้อัตโนมัติ ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี นะครับ การตกแต่งที่ชิ้นสเกิร์ตด้านหน้านะครับ จะเป็นสี Frozen Grey นะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ มีมาให้ถึง สิบ จุดเลยนะครับผม การตกแต่งที่คิ้วซุ้มล้อกับบันไดข้างนะครับ จะเป็นสี Frozen Grey ขนาดล้อนะครับ เป็นล้อขนาด สิบเก้า นิ้ว ขนาดยางอยู่ที่ สองสี่ห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเก้า ทั้งยางหน้าและยางหลังนะครับ สามารถสลับยางกันได้ ใช้เป็นยางรันแฟต ตัวนี้ในสเปคตัว CKD ตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกแบบ M Sport นะครับ ทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลัง สวยงามขึ้นมากๆครับผม แล้วก็โลโก้ M Sport ครับ ตัวรถนะคะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เมตรนะครับ ยาว สี่จุดเจ็ด เมตร แล้วก็สูง หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่งของกล้อง Surround View Camera นะครับ ให้ดูทรงของรถนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับสำหรับ BMW X สี่ เดี๋ยวพามาชมภายในกันครับ สำหรับภายในนะครับผมจะเป็นสีแบบนี้นะครับ สีแดงแบบนี้ X สี่ มีทั้งหมดด้วยกัน สี่ สีนะครับ สีขาว Alpine White สีดำ Black Sapphire นะครับ สีแดง Flamenco Red แล้วก็สีเทาดำนะครับ Sofito Grey สีเบาะสวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะแบบสปอร์ตนะครับ ใช้เป็นหนัง Vernasca นะครับ ตัวเบาะสปอร์ตเองสามารถปรับตัวโอบกระชับลำตัวหรือปีกเบาะตรงนี้ได้นะครับ รวมถึงตรงฐานรองน่องสามารถ unlock นะครับ เพื่อยืดเข้าออกได้อ่าครับ ตัวเบาะเองนะครับ สามารถปรับปุ่มด้านหลังได้ด้วยนะครับ ให้เข้าด้านหลังขึ้นมานะครับ รวมถึงปรับขึ้นลงชดเชยตำแหน่งได้นะครับ ตัวเบาะสเปคเบาะของเบาะคู่หน้านะครับ ซ้ายทั้งขวาเหมือนกันเลยนะครับ ผมเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับ ยกตัวเบาะขึ้นลงอ่าแล้วก็ปรับมุมเงยของเบาะนะครับ ตัวพนักพิงสามารถเอนหรือว่าตั้งชันได้นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มปรับปีกเบาะนะครับผม การตกแต่งนะครับ ภายในจะเป็นลายอลูมิเนียม Lambicon นะครับ ตัดกับสีโครเมียมแบบนี้นะครับ ตัวหนังคอนหุ้มคอนโซลด้านหน้าจะเป็นหนัง Sensatec นะครับ แล้วก็ตัวที่เก็บของเก๊ะด้านหน้านะครับ จะมีไฟส่องสว่างให้ครับผม ในส่วนของม่านบังแดดนะครับ ของผู้โดยสารก็จะมีไฟแต่งหน้าให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นไมค์ลำโพงนะครับ มาพร้อมกับแอร์แบ็กรอบคันเลยนะครับ เรื่องความปลอดภัยหายห่วงเลยครับผม มาดูไฮไลท์กันที่ด้านหลังนะครับสำหรับรถทรง เอส เอ วี Sport Activity Coupe แบบนี้จะมีด้านหลังแบบไหนกันนะครับ เดี๋ยวลองเปิดประตูให้ดูก่อนนะครับว่าช่องทางขึ้นลงเป็นยังไงบ้าง อ่าครับ ในชุดแต่ง M Sport X นะครับ ตรงนี้ก็จะมีโลโก้ X Series อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นลำโพงนะครับ ช่องไว้ขวดน้ำนะครับ สามารถใส่ขวดลิตรได้นะครับ แล้วก็ไว้ของ ตรงนี้นะครับใน เอ็กซ์ สี่ จะพิเศษกว่า เอ็กซ์ สาม ตรงที่ตรงนี้สามารถปรับความชันของเบาะได้นะครับ อ่า สามารถดึงขึ้นแล้วก็ปรับความชันของเบาะได้ อ่า นี่ครับ ตัวเบาะเองนะครับ สามารถปรับพับลงเป็นอัตราส่วน สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ได้นะครับ ตรงกลางสามารถพับเบาะจากในรถได้เลยนะครับ กดลงเพื่อบางทีจะเอื้อมไปหยิบของด้านหลังนะครับ นี่ สังเกตนะครับ BMW X สี่ จะไม่มีมือจับให้นะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับจะเป็นเปิดออกมาเพื่อแขวนเสื้อผ้านะครับ หรือว่าแขวนของเล็กๆน้อยๆนะครับ จะมีไฟเก่งด้านหลังมาให้นะครับ เปิดปิดจากตรงนี้ อ่าครับ หลังเบาะผู้โดยสารด้านหน้าจะมีตะข่ายให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นแอร์อัตโนมัติโซนที่สามครับ เพราะช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี นะครับ ด้านหลังสามารถปรับอุณหภูมิแยกจากด้านหน้าได้เลยเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ BMW X สี่ สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็โดดเด่น ใครต้องการรถที่สะท้อนเอกลักษณ์ของผู้ขับขี่นะครับ นี่ต้อง เอ็กซ์ เอ็กซ์ สี่ เลยครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นออกแบบให้ตัดอากาศที่หมุนมาด้านหลังนะครับผม ในส่วนของล้อแม็กด้านหลังนะครับ เป็นขนาด สิบเก้า นิ้วเหมือนกัน ขนาดยางอยู่ที่ สองสี่ห้าทับห้าสิบ ครับ แล้วก็มีคาลิเปอร์เบรกแบบ M Sport เหมือนกับด้านหน้าเลยนะครับในส่วนของไฟท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว L นะครับ แบบนี้เลย แล้วก็มีโลโก้ X สี่ นะครับ ด้านขวาจะเป็นรหัส X Drive ยี่สิบ ดี นะครับ ตัวนี้สเปคเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดรวมอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร ศูนย์ถึงร้อยเพียง แปด วินาทีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ปลายท่อไอเสียด้านหลังนะครับ เป็นปลายท่อไอเสียแบบโครเมียม อ่า สวยงามมากเลยครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล้องด้านหลังนะครับ การเปิดฝากระโปรงท้ายของ X สี่ นะครับ สามารถกดที่กลางโลโก้ได้เลย ตรงนี้นะครับ จะไม่เห็นโช้คของตัวฝาท้ายนะครับ เขาจะซ่อนไว้อย่างดีเลย แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เป็นพื้นที่เก็บสัมภาระ ตรงนี้เป็นหมุดยึดนะครับ สามารถกดเพื่อเลื่อนออก หรือว่าเอาหมุดออกจากรางได้นะครับ ด้านขวาก็จะเป็นตะข่ายไว้ของแนวตั้งนะครับ มีมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับ ที่ช่องไว้ของด้านข้าง แล้วก็ตรงนี้ชุดปฐมพยาบาล แล้วก็ป้ายสามเหลี่ยมฉุกเฉินนะครับ จะอยู่ในนี้ อ่ะ จะอยู่ในนี้นะครับ ป้ายสามเหลี่ยมฉุกเฉิน แล้วก็ชุดปฐมพยาบาล โอเค แล้วก็พื้นที่ตรงนี้นะครับ สามารถยกเปิดขึ้นมาได้อีก ตรงนี้การถอดตัวแผ่นบังสายตามาไว้ตรงนี้นะครับ จริงๆจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติมตรงนี้ให้ แล้วก็เราสามารถพับเบาะจากด้านหลังได้นะครับ โดยการดึงตรงนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ อ่าทำให้ขยายพื้นที่เก็บสัมภาระขึ้นได้อีกนะครับ แล้วก็แผ่นบังสายตานะครับ บางทีเราไว้ของมีค่าในรถสามารถถอดออกได้ถ้าไม่ต้องการนะครับ ฝากระโปรงท้ายนะครับ รองรับการเตะเปิดด้วยเท้านะครับ ทั้งตอนเปิดแล้วก็ตอนปิดนะครับ ใช้เท้ายื่นเตะเปิดได้เลย สวยมากๆเลยนะครับสำหรับ BMW X สี่ มีด้วยกันสี่สีนะครับ ให้เลือกตามโฉลกแล้วก็ความชอบได้เลยครับ ฝาถังน้ำมัน อ่ะกดเปิดได้เลยครับผมจากภายนอก มาดูด้านนี้อีกทีนึงนะครับสำหรับภายในห้องโดยสาร อันนี้เมื่อเราพับเบาะลงนะครับ จะเป็นในลักษณะนี้ อ่าสำหรับพื้นที่ของห้องโดยสารด้านหลังนะครับ เอ็กซ์ สี่ มาพร้อมกับกระจกหลังคาแบบพาโนรามานะครับ ยาวถึงตอนหลังเลย ทำให้พื้นที่ในห้องโดยสารดูโอ่โถงโปร่งโล่งสบายมากขึ้นนะครับ มาดูกันด้านฝั่งคนขับกันบ้างครับผม เมื่อเปิดประตูออกมานะครับ ด้านฝั่งคนขับ เริ่มจากจุดนี้นะครับ จะเป็น Memory Seat สองตำแหน่ง เมื่อเราต้องการบันทึกตำแหน่งนั่งนะครับ ให้กดปุ่ม Set แล้วก็ตามด้วยตัวเลขนะครับ การบันทึกตำแหน่งนั่งจะบันทึกตำแหน่งของตัวเบาะนะครับ กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มปลดล็อกหรือว่าล็อกรถนะครับ ถัดมานะครับเป็นปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับ แล้วก็ปุ่มปรับกระจกมองข้าง ตรงนี้นะครับ ถ้าดันขวาปรับขวา ดันซ้ายปรับซ้ายครับ ตรงนี้กดลงไปจะเป็นการพับกระจกมองข้างครับ แล้วก็ปุ่มปรับสวิตช์กระจกนะครับ เป็นแบบ one touch ทั้งสี่บาน กดทีเดียวกระจกจะหล่นลงหมดเลยนะครับ หรือว่าดึงขึ้นทีเดียวกระจกก็จะขึ้นมาทั้งสี่บานเลยครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มล็อกกระจกนะครับ อ่าครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับลำโพง Harman Kardon เหมือนเดิมนะครับ ในสเปค CKD New Profile ก็ยังถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ที่ประตูนะครับสามารถไว้ขวดน้ำขนาดลิตรได้นะครับ แล้วก็ไว้ครีมทาผิวหรือว่าของเล็กๆน้อยๆได้ครับ มาดูในส่วนของห้องโดยสารด้านหน้ากันครับ ด้านผู้ขับขี่นะครับ ตัวเบาะสปอร์ต หนังเวอร์นัสกานะครับ แล้วก็ปีกเบาะปรับอกกระชับได้ลงถึงตรงฐานรองน่องนะครับ สรีระท่านไหนที่ขายาวหน่อยนะครับ ก็ปรับฐานรองน่องให้ยืดหดได้นะครับ ที่กันชอบมากๆเลยสำหรับ เอ็กซ์ สี่ นะครับ คือสเปคเบาะคู่หน้านะครับ จะเป็นสเปคเบาะแบบเดียวกันครับ ปรับดันหลังให้ได้ แล้วก็ปรับปีกเบาะได้เหมือนกัน ตรงนี้เป็น scuff plate ลาย M Sport นะครับ แล้วก็แป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับ ก็จะมีการ ใส่วัสดุอลูมิเนียมเข้าไปทำให้ดูสปอร์ตดุดันนะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถเปิดมาไว้ Easy Pass หรือว่าการ์ดเข้าหมู่บ้าน หรือว่าคีย์การ์ดได้นะครับ ตรงนี้เป็นแผงควบคุมเกี่ยวกับระบบไฟหน้านะครับ อันนี้เป็นไฟตัดหมอกหน้า ไฟตัดหมอกหลังครับ เลขศูนย์คือปิดไฟนะครับ จะติดแค่ไฟ daytime running light ตัวนี้เปิดไฟหรี่นะครับ ให้ตัวรถเปิดเป็นออโต้ครับ อันนี้เปิดไฟต่ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปรับความส่องสว่าง ambient light ในห้องโดยสารนะครับ ปรับชดเชยได้เป็นลูกกลิ้งแบบนี้ แล้วก็ไฟ parking light นะครับ หรือว่าไฟจอดเปิดด้านขวา เปิดด้านซ้ายนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของพวงมาลัยกันนะครับ พวงมาลัยดีไซน์ M Sport ครับ ตัวนี้เป็นหนังที่เรียบเนียนนะครับ แล้วก็ขนาดอวบอ้วนแล้วก็ใหญ่กระชับมือนะครับ ด้านซ้ายของพวงมาลัยนะครับ เป็นควบคุมเกี่ยวกับระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้ปุ่ม Cruise Control นะครับ กดเข้าไปแล้วก็ชดเชยนะครับ หรือว่าปุ่ม Limit ปุ่มจำกัดความเร็วนะครับ Cruise Control ปุ่มล็อกความเร็ว ปุ่ม Limit ปุ่มจำกัดความเร็วครับ เมื่อมีการเหยียบเบรกนะครับ ตัวระบบจะถอนออกไปให้เรากด Resume ตรงนี้นะครับ ให้ระบบทำงานต่อจากจากจุดเดิมนะครับ มาส่วนของด้านขวาเขาจะเป็นเกี่ยวกับควบคุม Entertainment ในรถนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนคลื่น track เพลงหน้าหลังนะครับ รับสายแล้วก็แสดงข้อมูลของ track เพลงนะครับ รวมถึงคำสั่งเสียงในตัวรถ ตรงนี้เป็นพวงมาลัยมี Paddle Shift ให้ด้วยนะครับ ทั้งสองฝั่งอ่าครับ เดี๋ยวกันสตาร์ทรถให้ดูครับ เหยียบเบรกนะครับ กดปุ่ม Start ที่ตรงนี้ นี่คือเสียงของเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ถือว่าเงียบมากๆเลยครับ ในห้องโดยสาร ทีนี้เมื่อเราสตาร์ทรถขึ้นมานะครับ จะพบกับหน้าจอ BMW Live Cockpit Professional นะครับ แบบใหม่ ไอ ดี เซเว่น นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ยังใช้ได้อีกนานๆเลยนะครับสำหรับความหรูหราแล้วก็ interface ที่ใช้งานในตัวรถนะครับ หน้าจอกลางขนาดใหญ่นะครับ หน้าจอ บี เอ็ม ดับเบิลยู ถือว่าคมชัดมากๆเลยนะครับ นี่แล้วก็รองรับการสัมผัสนะครับ สังเกตว่าการใช้งานนะครับ ลื่นไหลติดนิ้วมากๆเลยครับ อ่าครับจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอมาตรวัดตรงกลางนะครับ ด้านซ้ายจะเป็นเกี่ยวกับความเร็วนะครับ รอบเครื่องรอบความเร็วนะครับ หน่วยเป็นกิโลเมตรต่อลิตรได้นะครับ ด้านขวาจะเป็นเกี่ยวกับรอบเครื่องยนต์แล้วก็รายละเอียดของตัวรถนะครับ ทีนี้ด้านด้านขวามือนะครับ สามารถกดที่ปุ่ม บี ซี เพื่อเปลี่ยนข้อมูลการแสดงผลได้นะครับ แรงบิดแรงม้านะครับ รวมถึงคลื่นวิทยุ อ่า แล้วก็ไม่แสดงผลนะครับ รวมถึงอัตราการกินน้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยนะครับ ด้านขวามือนะครับ เป็นก้านใบปัดน้ำฝนครับ มีระบบการทำงานแบบออโต้ให้นะครับ ด้านซ้ายเกี่ยวกับไฟเลี้ยวนะครับ ตรงนี้ถ้าเราเปิดไฟหน้า ตรงนี้เป็นออโต้แล้วนะครับ แล้วเราตอนกลางคืนเรากดปุ่มตรงนี้ให้เป็นตัว A ติดขึ้นนะครับ จะเป็นการทำงานของไฟระบบ Adaptive แอล อี ดี ช่วยเหลือในการใช้ไฟสูงต่ำให้อัตโนมัตินะครับ ทีนี้การลองเปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับ ตรงนี้เป็นโหมดสปอร์ตอยู่เอ้ยเป็นโหมด comfort อยู่นะครับ ถ้าการเปลี่ยนเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บ หน้าจอนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเทาแดงแบบนี้นะครับ แต่ถ้าโหมด comfort จะเป็นสีส้ม แต่ถ้าโหมด Eco Pro นะครับ จะเป็นสีฟ้า เน้นการขับขี่ที่ประหยัดขึ้นนะครับ นี่รวมถึงตอนที่เราเปลี่ยนโหมดการขับขี่ครับ Comfort Sport Eco Pro นะครับ นี่สามารถ config ได้เลยนะครับ แล้วก็มาที่ตรงกลางนะครับ นี่เป็นช่องแอร์นะครับ สามารถปิดลมแอร์ได้จากตรงนี้ แล้วก็ปุ่มเปิดไฟฉุกเฉิน แล้วก็ปุ่มเปิดปิดระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ BMW Driving Assistant นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปปุ๊บ All on ก็คือระบบช่วยเหลือการขับขี่ทุกอย่างเปิดนะครับ หรือว่าเราจะตั้งค่าให้เปิดหรือปิดบางฟังก์ชันได้ครับ ก็เลือกเป็น Individual นะครับ สามารถมาดูได้ครับว่ามันมีระบบอะไรบ้าง นี่ครับระบบเตือนคนเดินถนนนะครับ แล้วก็ระบบเตือนการชนปะทะด้านหน้านะครับ ให้ทำงานเร็วหรือช้านะครับ มาเลือก config จากตรงนี้ได้เลย แล้วก็ระบบเตือนเมื่อรถออกจากนอกเลนนะครับ จะให้ตัวรถเขาแจ้งเตือนเร็วหรือช้านะครับ ก็มาตั้งค่าได้ เตือนเปลี่ยนเลนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบในด้านของความปลอดภัยที่มีใน BMW X สี่ นะครับ หรือพูดง่ายๆคือตอนที่เราขับรถแบบเผลอๆนะครับ แล้วก็มีคนตัดผ่านบนท้องถนนนะครับ ตัวรถก็จะแจ้งเตือนให้เป็นรูปคนนะครับ รวมถึงที่ปลายกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับ จะมีสามเหลี่ยมนั้นจะเป็นระบบเตือนจุดอับสายตานะครับ มีรถตัดผ่านแล้วเราไม่ได้มองเห็นนะครับ มันก็จะขึ้นสีส้มให้ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นช่องอ่านแผ่น ซี ดี ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับสามารถบันทึกเป็น shortcut ต่างๆ ได้นะครับ นอกจากคลื่นวิทยุนะครับ แล้วก็ปุ่มเปลี่ยน เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ปุ่ม mute เสียงนะครับ แล้วก็ปุ่มคลื่นถัดไปนะครับ อันนี้เป็นส่วนของช่องแอร์ ระบบควบคุมปรับอากาศในรถนะครับ ตัวนี้เป็นอุณหภูมิแยกฝั่งซ้ายขวานะครับ แล้วก็ถ้ารถร้อนๆนะครับ ขึ้นมาให้กดปุ่ม Max เอ ซี ตรงนี้นะครับ ตัวรถจะทำความเย็นที่เย็นที่สุด แล้วก็ลมแรงเป่าที่แรงที่สุดนะครับ แล้วก็เลือกเป่าหน้าเป่าเท้าได้จากตรงนี้ แล้วก็ไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลังนะครับ ปรับออโต้แยกซ้ายขวาได้ หรือว่าถ้าเกิดเรา sync คนขับปรับอะไรคนฝั่งคนนั่งก็จะส่งผลแบบนั้นด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยเอาขึ้นก่อนครับ แล้วก็ทีนี้ตัว BMW คันนี้เองนะครับ จะมีระบบ gesture control นะครับ หรือการวาดนิ้วกลางอากาศ Oh my god อ่า สามารถใช้นิ้วการทำแบบนี้นะครับ เพื่อเปลี่ยนเพลงขึ้นถัดไป หรือทำแบบนี้นะครับ เพื่อไปขึ้นก่อนหน้านะครับ หรือใช้ สอง นิ้ว สอง นิ้วนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะครับ ว่าให้ทำเป็นอะไรบ้าง ให้ mute เสียงเพลงหรือว่าตั้งค่าเป็นอย่างอื่นได้ครับ รวมถึงฟังก์ชันแบกัมแบนะครับ สามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้ฟังก์ชันนี้เป็นทำอะไรได้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของคันเกียร์ครับ ตรงนี้เป็นเกี่ยวกับควบคุมเกียร์นะครับ ตำแหน่งเกียร์ก็จะอยู่ตามตำแหน่งไฟครับ ตอนนี้อยู่ที่ พี ยู ถ้าเราจะไป D นะครับ เหยียบเบรกกดปุ่ม unlock ด้านข้างดึงลงมาครับ ใส่เกียร์ N นะครับ หรือว่าถ้าจะไปเกียร์ถอยหลังก็ต้องกด Unlock ด้วยครับ หรือกระโดดข้ามเกียร์มาได้เลยปลึกอย่างนี้นะครับ หรือว่าจะ change เกียร์เองผลักไปด้านซ้ายครับ บวกลบได้เองเลยครับ รวมถึงเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยได้นะครับ ตำแหน่งเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ แล้วก็ถ้าต้องการจอดนะครับ กดปุ่ม P ปุ่มเดียวหัวเกียร์จะดีดกลับมาตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้า Auto Brake Hold นะครับ ก็จะช่วยในการขับในเมืองให้เหนื่อยน้อยลงนะครับ แล้วก็เป็นระบบควบคุมการลงทางชันนะครับผม นี่ แล้วก็ปุ่มตัวกล้องนะครับ ปุ่มเปิดระบบกล้องหน้ากล้องหลังนะครับ เมื่อกดปุ่มนี้ปุ๊บ บางทีเราออกจากซอยนะครับ ค่อนข้างยาวนะครับ เราสามารถรู้ได้ว่า รถด้านหน้านะครับ มีซ้ายหรือขวามีรถตัดผ่านด้านหน้าไหมนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดเซ็นเซอร์นะครับ Parking Distance Control ตรงนี้ก็เปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะแสดงภาพรอบคันเลยครับผม ทีนี้ถ้าเกิดเราแสดงภาพรอบคันนี้ครับเราสามารถเปลี่ยนมุมมองของตัวรถได้นะครับ จากการกดที่หน้าจอ อ่าครับ ก็จะแสดงผลแบบนี้ เป็นสามมิติเลยนะครับ หรือถ้าเราเลือกมุมมองสามมิติแบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ฟังก์ชันเพิ่มเติมเราสามารถใช้ทำนิ้วแบบนี้นะครับ ในการดึงเพื่อการแสดงผลมุมมองที่ต่างออกไปได้นะครับ นี่ถือว่าเป็น Key Feature Highlight นะครับ บางทีเราไม่ต้องมาละสายตาว่าต้องจิ้มหน้าจออย่างนี้ครับ สามารถใช้นิ้วทำแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีโหมดนี้นะครับ ศูนย์บริการล้างรถบางทีเราต้องการนำรถขึ้นไปล้างนะครับ แล้วมันต้องล้างใต้ท้องรถนะครับ ก็สามารถใช้โหมดนี้ได้ครับ แล้วก็มีระบบช่วยเหลือในการนำรถเข้าที่จอดอัตโนมัติด้วยนะครับ ทั้งแบบเข้าซองแล้วก็แบบขนานนะครับ แล้วก็ถัดลงมาครับ ตรงนี้จะเป็นโหมดการขับขี่ครับ แล้วก็ปุ่มปิด traction control ปุ่มกันล้อลื่นไถลนะครับ พนักแขนตรงกลางครับ เมื่อเปิดมาปุ๊บก็จะมีขันที่ค่อนข้างพอเหมาะนะครับ แล้วก็ช่องชาร์จไฟ ยู เอส บี ซี อ่า ตรงนี้ครับ ในส่วนของช่องวางแก้วน้ำด้านหน้านะครับ ก็จะมีที่เขี่ยบุหรี่ให้ครับ ถ้าไม่ได้ใช้งานก็เอาออกมาได้เลยนะครับ มีเขี้ยวล็อกโอเคครับ ตรงนี้นะครับในตัวที่ถูกตัดออกไปก็จะเป็นถาดชาร์จไวเลสนะครับ จะถูกตัดออกไปตรงนี้นะครับ ตัวนี้สามารถเลื่อนปิดเพื่อให้เป็นสัดส่วนให้ดียิ่งขึ้นนะครับ ขึ้นมาด้านบนครับเป็นของไฟแต่งหน้านะครับ ก็จะมีมาให้ตรงนี้ แล้วก็กระจกมองหลังนะครับ ตัดแสงอัตโนมัติ ถ้ามีใครใช้ไฟสูงมาตรงนี้จะตัดแสงให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดไฟอ่านแผนที่หรือรวมถึงเปิดซ้ายขวาแยกได้นะครับ ตรงนี้เป็นสวิตช์ควบคุมเกี่ยวกับม่านพาโนรามาซันรูฟนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปสามารถยกกระจกแผ่นด้านหน้าเลื่อนออกไปด้านหลังได้เลยนะครับ เปิดได้สองจังหวะนะครับ แล้วก็ถ้าเราดันจังหวะเดียวครับ ตัวแผ่นกระจกก็จะปิดมาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ดันอีกทีนึงนะครับ ตัวม่านก็จะเลื่อนกลับมาปิดนะครับ ตรงนี้ครับเป็นปุ่มโทรออกฉุกเฉินนะครับ เอส โอ เอส กรณีที่เราเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วเราไม่สามารถหาโทรศัพท์ได้นะครับ ก็โทรออกจากตรงนี้ได้เลยตัวรถจะมีซิมของเขาเองนะครับ เดี๋ยวให้ดูทัศนวิสัยภายในของในห้องโดยสารกันนะครับ ใน BMW X สี่ เองนะครับ ต้องบอกว่าถึงแม้จะเป็นรถที่รถทรงเป็น เอส เอ วี Coupe นะครับ ทัศนวิสัยเองก็ถือว่าค่อนข้างกว้างแล้วก็ไม่อึดอัดเลยนะครับ ตามสไตล์การออกแบบของ BMW ครับ ทีนี้เดี๋ยวการเปิดกระจกด้านหลังให้ดูครับว่า ถึงแม้จะเป็นรถทรงแบบนี้นะครับ กระจกเองก็สามารถเปิดได้สุดเลยนะครับ นี่ไม่ติดอะไรเลยนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ BMW X สี่ xDrive M Sport ชุดแต่ง M Sport X นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับแพ็กเกจบำรุงรักษา บี เอส ไอ Standard สามารถนำรถเข้าเช็คที่ศูนย์บริการได้ทั่วประเทศนะครับ ทั้งหมด สาม ปีหรือ หกหมื่น กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มีการรับประกันตัวรถจากการผลิตนะครับ ให้ทั้งหมด สาม ปีไม่จำกัดระยะทางสำหรับแพ็กเกจ Ultimate นะครับ ที่ดูแลจาก สาม ปีเป็น ห้า ปีนะครับ ก็จะเพิ่มเงินอีกแค่ เจ็ดหมื่น บาทครับ ก็จะได้รับการรับประกันดูแลตัวรถจากการผลิตนานถึง ห้า ปี รวมถึงนำรถเข้าศูนย์บริการได้ฟรีค่าใช้จ่ายนาน ห้า ปีเลยครับ ในส่วนของกุญแจนะครับ ตัวนี้เป็นดอกสำรองจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่สวยงามมากๆเลยครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ BMW X สี่ นะครับ ลองสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม รวมถึงตารางดาวผ่อนกับกันมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวกันคอยตอบแชทในคอมเมนต์ให้หรือว่าจะแอดไลน์ส่วนตัวมาได้เลยนะครับ เพื่อสอบถามโปรโมชั่นข้อมูลเพิ่มเติมนอกจาก BMW X สี่ นะครับ เป็นรุ่นไหนก็ตามลองสอบถามมาได้เลยครับสำหรับนี้ติชมข้อมูลเพิ่มเติมใดๆรวมถึงคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย อย่าลืมกด subscribe ที่ช่อง YouTube รวมถึงไปติดตาม Facebook Fanpage ด้วยนะครับ เพื่อรับข้อมูลข่าวสารที่อัปเดตที่สุดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ